สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาค้นหาฝูงสัตว์ในทรายกันกับเจ้าจระเข้ สีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับ โดยมีแมคโครคันนี้ ที่จะพาไปค้นหาฝูงสัตว์กัน เราไปค้นหากันเลยดีกว่า เจ้าจระเข้ขึ้นไป ตัวนี้ก็ตามไป ตึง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  เราจะมาขุดหาสัตว์กัน อ่าเจอกันขุดแล้วแล้วจระเข้ขุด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 เอา ขุด ขุด อ๋อ อ๋อรู้สึกว่าจะเจอตัวอะไรเข้าแล้วครับ เอา เจอแล้วนี่เจ้าคือ เจ้าหมานะครับ เจอหมาตัวหนึ่งนะ เอาขุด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  เดี๋ยวมาขุดฝั่งนี้กัน ขุด ไปนะครับ อืม เอา เราจะเจอเจ้า hippo นะครับหนึ่งตัวแล้ว อ๋อ เจอ hippo อีกหนึ่งตัวนะครับ สปีก ขุด ขุดอืมอืม เจออีกตัวนึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นแพะนะครับ อ๋อ ขุดอีกอันนึงอ๋อ เจออีกตัวนึงแล้วนะครับ นี่จะเป็นเจ้ากวางนะครับ อืม ขุดอ๋อเจออีกตัวนึงแล้ว นี่ก็เป็นม้าลายนะครับ ขุด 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 ขุดโอ้ นี่ก็เป็นม้านะครับ ขุด อ๋อนี่ก็เป็นเสือนะครับ ท้ายมีอีกไหม อีกไหม ไหม โอ้ โอ้ เจออีกตัวแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวัวนะครับ โอ้ นี้เราก็ ขุดมาก็ได้สัตว์ต่างๆเต็มเลยนะครับ โอ้โห มีสัตว์ฝังทรายตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ